ก็สวัสดีครับผมออฟวัยรุ่นขับเครนนะ <coughs> ก็คือวันนี้เราจะมายก อันนี้นะ โครงหลังคานะแต่ว่ามันเป็น โครงหลังคาที่ ใหญ่มาก โครงหลังคาแบบโกดังเก็บ หินที่ไว้ใส่โรงโม่หินนะ เขาเรียกโรงยางโรงโม่ยาง ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> นี่นะ ผมก็ได้ตั้งไปแล้วหน้าหนึ่งแต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะ <coughs> คือ <coughs> รอบนี้ก็จะมาถ่ายทำคลิปให้ดูนะ ว่าเรายกอะไรบ้างแล้วเราทำอะไรบ้างนะ ก็ <coughs> เดี๋ยว ตอนที่เรายก ผมก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะ ตอนนี้ก็กำลัง ย้ายรถนะ เตรียมเวทเตรียมอะไร เพื่อจะ กลับรถกลับหัวรถใหม่ เพราะ ตอนที่ติดตั้งก็จอดตรงนี้นะ เพื่อจะเอา ของข้างหลังนะ นี่นะของ ข้างหลังนี่นะ ก็เลยต้อง ตั้งรถแบบนี้ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ อีกทีหนึ่ง อันนี้เราก็จะขยับรถแล้วนะครับ แล้วก็ผมให้
นะ ตัวดีนะ
พี่แกมาขับนะ ก็ลองให้พี่แกขับดู
ตัวดี เออ
นี่พี่เขาขับ
ไปรวดไป
25 ตันอยู่นะครับ
ไปเลย
แล้วก็ได้
ได้ก็ได้
อบรมขับรถคันนี้เหมือนกันด้วยนะครับ ถอยหลังถอยหลัง เปลี่ยนไป กดเห็นบ่กดรูปมือก่อนแล้วกดเลขหนึ่ง แล้วมันจะเลี้ยวหลังแหะ ไปถอย โหมดเลี้ยวล้อทั้งหมดมันมี5ระดับเลยนะ เมื่อกี้ผมก็ปรับให้แก เลี้ยวล้อหลังด้วย นี่ครับรถพี่ที่เขาขับมาขับให้ตอนนี้เนาะก็รถคันสีน้ำเงินนะ25
อันนี้ก็จะเตรียมตั้งรถนะ
ตันนะ
แล้วก็เตรียมตั้งรถก่อนนะ ไป โอเค เดี๋ยว เขาไม่เอาเกียร์เต่าออกนะ เกียร์เต่านี่มันจะแบบโซโลมากนะ เกียร์เต่า บอกเกียร์เต่าออก แกน่าจะเอาออกกันนะ ก็เดี๋ยว ขยับไปตั้งรถเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะ นี่ผม ถ่ายตอน ขับรถถ่ายรถให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นการตั้งรถนะครับ ก็ จะถ่ายให้ดูว่าเราเตรียมพื้นที่ยังไงนะ ถ้าปกติพื้นมันเรียบหมดก็มันก็ง่ายนะมันก็ จอดได้เลยนะแต่อันนี้มัน ต้องมาขุดเพื่อจะให้ขามันอยู่นะ ก็เลยยุ่งยากหน่อยนะ มานะ ก็ เราจะมาตั้งแล้ว ก็ใส่เกียร์เต้าให้ยัง จะใส่เกียร์เต้าเนี่ยนะ <laughs> เก็บมา เนี่ยเลี้ยว ไปเลย ไป
ไป ไป ออกออก เลี้ยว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 เออ นี่ละนี่ละ ถอยหลังอีกนิดนึง เพราะตัวหลังมันบ่ได้ปะ ถอยหลังนิดนึง
อะไรนะ
เหยียบแผ่นหลังเหยียบมันกลางแผ่นหนีสร้างมันบ่กลางก็ได้
โอ้แผ่นหลังก่อนเลย
เออ เอาแผ่นหลังมันตรง พอแล้วพอแล้ว เออเออ มันได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยว เอามาแม่ ยืดขา
เบี้ยวเบิดแล้วว่าไง
ฮะ
เบี้ยวเบิดแล้ว
เออ เบี้ยวเบิดแล้ว
โอ้มันนั่นโพด ต้องเอาให้มัน ต้องเอาให้มัน
เป๊ะ
แล้วเนี่ยว่าติดดากมัน
ถ้ามัน เออ ได้อยู่ดอก มันไกลแต่ว่าก็ได้อยู่ เอาฟังนี่แล้วนี่ เจ๋ว
ว่างเสียไปไกลเลย
บ่ไกล ไกลอยู่ไสนี่ โอ้โห เป๊ะ ได้เยอะได้เยอะ ต้องเอาเหล็กป้องอ้อยเนาะ ต้องเหล็กใหญ่ๆจึง มันจังแข็งแรง
ไป20ต้องเฮ็ดสั้นๆ เฮ็ดสั้นๆทำนั่นยาวโพด เนี่ยทำเนี่ยมันยาว
โอ้โห เดิงเลยวะ
มันใหญ่โพด แผ่นนี้มันใหญ่กว่าแผ่นนั้นอีก
ฮะ บ่เบากว่า
บ่มันใหญ่
แต่ว่ามันกว้างกว่า
กว้างกว่า
มันยาวกว่าแต่ว่ามันเบากว่า
ทำมันไกลแน่รถน่ะ
คลิปทาราโน่ ก็มีอยู่นะครับ น่าจะมีอยู่ น่าจะคลิปหนึ่งนี่แหละ ผมได้ไป ถ่ายไว้อยู่ แต่ว่าผมไม่ได้ขับนะครับ ยังไม่ได้ขับทาราโน่ อ๋อ โอ้โหแมง
ก็จะมี
เอาละเอารถ
ตอนทำงานอยู่นิดหน่อยนะ วิดีโอนี้มันก็ ตอนยกมันก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะหรอก เพราะมันก็อยู่มุมมองเดียวนะ มันไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรมาก
ก็เดี๋ยว เราจะขึ้นไปยกของนะ ก็ เดี๋ยวผมจะมาอีกทีนะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกที
ผมว่าจะถ่ายตอนประกอบเวทนะ แต่ว่า
เราก็จะยกอันนี้ขึ้นไปไว้
ผมเคยลงไปแล้วนะ หลายคลิปแล้ว ลงอันประกอบเวทเนี่ยนะ ก็ไปหาดูกันได้นะ ในช่องผมมันมีเยอะเยอะ
เมื่อเช้านี้ก็เคลื่อนมันออกมานะ ตอนแรกมันตั้งลงเสานะ ก็เลยยกเคลื่อนออกมา แต่ผมได้ลืมถ่ายมันนะ
ก็ลืมกดถ่ายหลายช็อตอยู่นะครับ
ผมไม่ได้ถ่ายเมื่อเช้า
ก็ขออภัยด้วย ก็มานะ อันนี้เราก็พร้อมยกแล้วนะครับ ก็คือเราจะยกขึ้นไปไว้ที่ ตรงที่เราจะวางกันนะครับ ผมก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะกอคลิปให้มันเร็วขึ้นนะ มันจะได้ ดีขึ้นกว่านี้หน่อย เพราะมันช้ามากนะ
จะลอยแล้วนะ เห็นกล้องไหมมันจะ32ตันนะ เราไม่ได้จอดอยู่ตรงกลางมันก็เลย ไม่ เราไม่ได้อยู่ตรงกลางเปี้ย ผมไม่ได้ อันนี้เราพูดอีสานกันนะเพราะส่วนมากก็เป็นคนอีสานก็เลยไม่ได้พูดไทย ผมไม่รู้ว่าของเป็นไง เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวผมเซ็ตกล้องใหม่ให้เห็นพวก
มา เอาว่าให้ลองขึ้นไปก่อนนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาติดอะไรนะ เบรกก่อน <laughs> เบรกก่อนเลย เบรกก็เบรก เบรกก็คือหยุดนะ เบรกมันแปลว่าหยุดนะ เผื่อใคร ฟังไม่รู้เรื่องนะ เบรกก่อนเบรกก่อน เพราะ ลูกน้องเขาก็เป็นคนลาวนะ แล้วลูกพี่เขาเป็นคนอีสานนะ ก็จะฟัง ภาษาใกล้ภาษามันก็ใกล้เคียงกันนะมันก็
เฮ้ย
ฟังรู้เรื่อง
ไม่ได้เก็บงานเรียบร้อยเลย โดนล็อกนี่นั่นเลยอ่ะ หัวเหล็กเลยอ่ะ
ลูกพี่นะ เสีย อ๋อติดนี่ ก็จะว่ามันก็เกือบได้อยู่เด้
ต้องหุ่นกับตาท้องนะ
เกือบได้
เชื่อมแปะเชื่อมออกทำนี่พอแล้วเนี่ย ห้องก็เนี่ยมันออกมันอีกสัก
เออ
แล้วบอก
ไปเก็บ
เก็บ
ไม่ได้
ไม่ใช่เสียลงไม่
ไอ้นั่นพาเอาบูมลงไอ้นั่นพาไว้งั้นกดเลยไว้กลาง
ขอเบียงมาให้มันอยู่ข้างใดข้างหนึ่งให้มันห้อยมาฝั่งนี้ได้ไหม แล้วเราก็เอารถไปกด ขอออก
ไม่ยอมค่า
อ๋อ
เรากดกูไว้ค่าจะขอไว้
ไม่เอา
ก็โหดมาฟังทางรถนี่แล้ว
ดึงมาทางนี้พอแบบมันจะพอไม่ได้พอมาไว้ฝั่งนี้ก็ได้เวลาเกาะได้เกาะง่ายๆกดบูมนะ
ครับ ครับ กดออกใช่ไหมครับ
กดออก
ให้
เถ้าแก่นะครับ เสี่ยบริษัทนะครับ
ร้อยนะก็ เก็บนะ เพราะมัน5 โมงแล้วนะ อยู่ที่ เดี๋ยวให้มันนิ่งก่อนนะครับ ประมาณ27 เมตรนะ เอ้ยประมาณ27ดิ12 12 เมตร 12.7 นะครับ ผมลืมผมดูน้ำหนักกิโล มันนะ น้ำหนักตันมันนะ มันก็เลย เราก็เลยไม่เห็น
วันนี้ก็ต้องเก็บก่อนครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปอีกเรื่อยๆเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ก็เรามาต่อพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เราก็จะมายก ขึ้นให้เสร็จนะ ก็วันนี้เราก็หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมนะครับ เดี๋ยวมาต่อพรุ่งนี้